นี่ก็ตาย โอ้ย สมัยคือคนอยู่บ้านนอกเมืองละอันนี้
บ่เห็นเขานะอยู่หั่น
บ่เห็นจะเขาว่า
ขายกับ
ขายกับปุ่น
ก็นั่งอยู่บนขายกับปุ่นสิเห็นไผ
เป็นหยังบ่ถือโทรศัพท์จะเป็นหยังบ่ถือ
มาแล้ว
เจ้าก็เห็นหน้าก็ได้
มาเพิ่มอีก 2 คน
เขาก็บ่ได้หิวซอยได้ <laughs> เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อโดยสบายดี
แม่นบ่คนงานนี่นุ่งกันเลยปะ
อ้าวเรายังไม่ได้แปลงร่างเนาะ
คือมาจากกรุงเทพเลย
ป้าแล้วอะไรของดีผู้
เนี่ยนะ
ได้แล้ว
กบนะก้านเองบ่พ่อก้านเองบ่ ชื่อเอา
ตายมาแล้ว
โ
อ้แนวบ่
มันฮ้อน ตาใช้พ่อสร้างสบายดี โดย มาแต่ป้า โอ้ไปห้องน้ำพ่อสร้างนี่แบบธรรมชาติขนาด <laughs> รู้แต่พดไหมไปน้ำห้อมบ่ โดยอ่ะน่ารักไทยสบายดีสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบดสุสุสุคน กะมื้อนี้ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วป้าลุงเลยเนาะมาพบมาพอในมื้อนี้ทางเฮากะพี่พ่อพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามทางพ่อสร้างปากเซเนาะ พ่อสร้างคำพ่อพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมาแต่ปากเซ เฮ็ดเฮือนของแม่ตู้คำไม่ได้เนาะ ฮอดขันไหนแล้วบ่ได้เข้ามาสองมื้อพ่อพี่น้องเอ้ยพอดี มื้อวันเสาร์ก็ยากเวียกเนาะพอดีค่ะ เวียกส่งสการพี่น้องเสียแต่กะต่อมา กะเมื่อวานนี่ก็เป็นมื้อห่อข้าวเนาะ หรือว่ามื้อตักบาตรพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อตักบาตรญาติพก เดือน10เพ็งเนาะเดือน10เพ็งห่อข้าว สากเนาะ หรือว่าเป็นประเพณีของบ้านเมืองของเฮา เบิดทุกคนหรือว่าเบิดทุกบ้านเนาะต้องได้ลงใส่บาตรไว้พี่น้องเอ้ย เป็นประเพณี ในบ้านในเมืองเฮานี่แหละ ก็บ่ได้มาสองมื้อมื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทาง เพื่อนแม่ตู้คำไว้พี่น้องเอ้ยโดย โอ้เนาะทาเพิ่น กำลังหิวกระทงยาง ไปทางไหนเด้สิเมื่อแล้วบ่เอ้ยนานี่ ไปทางไหนนา เมื่อแล้วบ่ จักเว่ายังบ่ได้ยินนำ <laughs> เนาะ เทคานแล้วอันนี้เนาะ เท โอ้ เอาเมื่อดีวะนะ แล้วมาจากไหนก็พอกินนี่ โอ้ เห็นตะลังเรียบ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  เมื่อละพ่อเมื่อแล้ว เออ ตีคอกไว้เรียบร้อย
ครับ ยังอยู่ไหน
โวยเลยแล้วบาดนี้ ป้า
แล้วคน
กำลังสิผสมปูนเทบ่พ่อ
แม่น เห็นบ่ โอ้ย
อีหยัง
นี่ก็ซ้ำจังเลยวะไปหับคนในบ่ถือโทรศัพท์บ่บ่เห็นเลยตาย โอ้ยสมัยคือคนอยู่บ้านนอกเมืองนานี่
บ่เห็นเขานะอยู่หั่น
บ่เห็นจังได๋ก็ว่ามันขายกระปุ่น
ก็นั่งอยู่บนขายกระปุ่นสิเห็นไผ
เป็นหยังบ่ถือโทรศัพท์จะเป็นหยังบ่ถือ
ใช้เบอร์ค่ะ
ไผเพิ่นมีคนมาเพิ่มบ่พ่อ
สองคนนั่นบ่
บ่เบอร์โทรเขาดีบ่
ผู้ใหม่บ่พ่อ
เออของใหม่
เออ
โอ้นึกว่าสองคนผู้
7337บอกคุณเรื่องโทรเขาเบิ่งนึงนี่
ยันอยู่ห้างกระปุ่นคนละห้านบ่จัก เพราะว่าหลายห้าน
มันหลายห้านนะห้านกระปุ่นน่ะ
โอ้
ย้ายมาหาคนบ่ถือโทรศัพท์มันก็ไปนั่งเฮี้ยงกันอยู่อ่ะ
เออ
มันจะเคยเห็นเขา
อีกอันอีกคนหนึ่งได้จากผู้ว่าเอานะ
ไปคือกันรถสองคันไปเขาก็มาสองคนนี่
โอ้ เด้ในยังบ่เห็นอยู่ โดย
มันบ่พอกัน
บ่พอกัน
กระปุ่นอยู่คิวรถพวกเขาอยู่นั่นเนาะ
โอ้รถไฟหัก
ขายกระปุ่นก็สิอยู่บ้าน
มันคงบอกว่าให้ว่าหน้าวัดบ่ขายกระปุ่นเนาะ
เออ
แต่ว่ามันหลายห้านยัน
มัน
บางทีแบบว่าเห็นกันอยู่กันบ่กล้าทักกันเนาะ
กับอีกหนึงก็คนบ่รู้จักกันเด้
แม่นเดี๋ยวบ่กล้าทักกันบัด
ถือแล้วเขาสาวขี่รถปืดไปโลดไม่ละคนไม่รับมาทางนี้
แม่น
เป็นจังได๋พ่อ สองสามมื้อฝนตก
ว่านี่ก็ท่วม คนมาใส่จังซี่ ต้านไว้วันนี้คนมาเล่านี่มันแห้งเลย
อืม
ขุดคุ้มคลองแบบเขมรกับไทยเลยนี่
จะเขมรกับไทย
เลยเนาะ
กันเบิ่งอยู่บ่เจ้าก็เขมรกับไทยอ่ะ
โอ้ย
ปันแดนในกันเลอะ
ปันแดน อันนี้เด้ฟังยังนี่นะ
เป็นคุ้มเกลือ
เลย
คันตกเท่านั้นมันน้ำมาทางมันแห้งเลยมาทางหัวรถจังมันจะจอรถ
มันมาแต่พุ่นมันนูนเด้
ทางนี้เนี่ยมันแยกมานี่
คือยิงเข้าสิใหญ่ตูบขึ้นพุ่นพุ่นบ่พอ
พอบ่ง่ายหรอก
มันยากเนาะ
ด่วนแล้ว
กับอีกหนึงมันก็เนาะเพื่อที่ย้ายตูมย้ายหยังอีกมันบ่ได้ท่วมถึงหรอกว่าท่วมแต่
บ่มื้อนั้นพี่ไหล
มันไดขึ้น
มาเอาพี่ไหลเห็นบ่เครื่องก็เปียกเบิดหูขึ้นเทิงมันยังเนี่ย
มีแต่เอามีแต่อันห้องเตียงนี่แหละขึ้น
ห้อง
บ่ย้ายแหละ
เอาคาเตียงขึ้นเนาะ เอาไปเอาบล็อกนี่ได้ เอาบล็อกก่อน เอาบล็อกห้องขึ้น
เสียเวลาอีก
แม่น
เจ้ามันนี่เขามาอย่างนี้บ่นอนสิเฮ็ดหามานี่อีกนี่ ปุ่มเครื่องมือเป็นแถวมานี่
อ๋อ
ประวัติกังลงหั่น
มีแต่ห้องเตียงขึ้นนี่สูงๆ นี่ก็จำสิมา
ว่าฝนมาก็ไหลเข้า จักนี่แหละ
ลอดพื้นไปเลยโลด
ไหลลงลงไปลง
ตั้งแต่เติมนี่เบิดแล้วบ่น้ำมันพอ
เมื่อได้ซื้อมามื้อเช้านี่มันสั่น เพิ่นบ่มีกระตุก เพิ่นซื้อ
จักมื้อแล้วบัดนี้
ห้ามื้อแล้ว
โอ้
ใช่ ตัดเหล็กตัดหยังเด้เนาะ
ตัดไม้ตัดเหล็กมันจะมัน
โอเคอยู่
ซี่ปูนซี่หยัง
โอ้ย คือแอวนี่บ่สูงปานใด พอดีขึ้นก้อนหนึ่งแล้วก็เทคานทับเนาะ เพราะว่ามันยากนำดินเข้านี่แหละ สำคัญ
ช่องทางดินเขาแล้ว
โดย เทเข้าโลดเนาะ
เขารู้ว่ากะทิแล้วก็สั่งเพิ่นเอาทรายเข้ามามื้ออื่น ก็ปอกทั้งเทิงตาหลังไปเลยซะ มันฝนตกหลาย
แม่น
นี่มื้อนี้จัดการตาหลังคาลูก
เฮาเฮ็ดหยังก็สำบายเนาะ มันฮ่มมันหยัง นั่งดินนั่งหัว
ง่าย มันอันนี้มันแดด
มันแดดซองก็บ่วัดปลูกใส่เอาเนาะ
โดย
นี่เด้อ นี่มันขึ้นได้
ป๊าโธ่ ยกปกติเลยบาดนี้ กะแบบว่าให้ไปกินนำเลย <laughs> ขนาดว่าดีกินเลยนะฮะ ขนาดว่านั่งดีกินเลยนะฮะ สบายดี
เอากินผู้เดียวดิ
โอ้โห ทางเงือหล่าเนาะ ยกกระติก ขนาดดี ขนาดบ่ได้ยินเสียงปาก มีของ มีแนวได้กินแล้วดีอยู่ มันว่าก้อนบอกคนได้
นั่งรีกินอยู่แล้วนะ ยังเห็น
ยังเห็นอยู่
ผู้ชายหลักย่องย่องมาทางหลังอยู่
มาแต่เฮิงนะบ่เอ้ย โดย
หาก็มาวังได้นี่นะ เพราะว่าเขาไปเห็นเรื่องลูกเขาจะเอาลูกเขาโรงเรียนนี่
อ๋อ
ผู้น้อยมันสอ เขายังอยู่แล้วมันสอ อีเมลกระดูกหัก กระดูกหักแล้ว เราอุ้มบ่ได้นะ
กระดูกเราหัก
กระดูกข้าง ซี่โครงอะเด้
โอ้
ทางจอด
โดย หรือว่าเราอันนี้ตกใจเบิด
บ่ มันหักเลยเป็นสี่ห้าเดือนแล้ว แต่ว่า
ที่ว่าเราป่วยเห็นบ่
เออ
โอ้ ที่ว่าไปกวดได้ซี่โครง
แม่น กับนิ้วครั้งข้างละห้าหกหน่วย จะวันนี้ได้จ้ะ
ข้างละห้าหกหน่วย คือให้เราเอามาหลายแท้
นั่นแหละ
ข้างละหน่วย ข้างละหน่วยก็ยังพอแฮงแล้ว
บ่ เขาไปกวดเบิ่งข้างละห้าหกหน่วยแล้วเขาให้ผ่าตัด เราบ่ผ่า เราผ่าสามเทื่อเลย
ถ้าผ่าอีกรอบนี้หั่น
เงินก็พระอาจารย์เพิ่นแหละซอยออกมา สิว่าซื้อรถให้เราแหละ
แต่ว่าผ่าได้ก็คือว่าแน่เนาะ
แม่น สามเทื่อผ่าได้แล้วค่ะ
เสี่ยง เสี่ยงกับความปลอดภัย เสี่ยงกับความอันเฮาแข็งแรงอีกได้
แล้วเฒ่าเลยเด้ อันนี้ท้องบี้กัน เราก็เลย เราแบ่งมาให้เฮานำเลย เราผ่าออกแล้วยังแบ่งมา
แบ่งมาอยู่
เออ
บอกเรา บอกเราบ่ต้องแบ่งหรอก
มีแต่เฮาผู้เดียวนำแม่ อยู่ท้องบี้ค่ะ ความเตี้ยความตุ้ยขึ้นน้ำพอ
ความสวยบ่ได้ทั้งเฮาเลยเนาะ
ความสวยกับน้ำพอ
เอาแน่ความสวยของเฮานี่
อยากได้อยู่
เอาอยู่บ่สิแบ่งให้นี่
ได้ก็เอามาแม่
<laughs> ขอนำมาทั้งมีเด้อ
มีอันแนวกินจังพอจังว่าบ่ได้ยินเสียง
มีน่ากินเดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงเลย
คำเพิ่นบ่ได้
เขาได้ยังย่องย่องเลยมันยัง
คำเพิ่นบ่ได้มี
เห็นเลย
แนวกินนี่เพิ่นและห้องมาแต่รถอยู่
แม่
บ่มีก็เอาแนวกินมาเผื่อบ่
บ่มีได้มื้อนี้ออกมาจากบ้านเลย
ออกมาแล้วก็มา
พอดียากเวียก 2-3 มื้อเฮาก็แต่เมื่อผู้ใดแล้วก็วันนี้ก็ให้พ่อออกมาส่งน้องพิง เฮาก็อยู่บ้านเคลียร์เฮือน เคลียร์เสื้อผอกเสื้อผ้า เคลียร์เวียกบ้าน
บ่ค่อยได้อยู่หั้นนะก็เลยบ่ได้อันนี้ทำความสะอาด
แล้วเคลียร์ทั้งเสื้อผ้าแม่เสื้อผ้าลูกโอ้ยจบมาได้มาเยี่ยมทั้งพ่อช่างก่อนนะ
มีแต่เวลาให้ทางนอก
อืม
แต่ว่าทางในครอบครัวตัวเองก็เนาะโดนๆเทื่อนึงเนาะ
พอได้ถือโทรศัพท์ไปเนาะ
ไปบ่ถือโทรศัพท์
จำคะแนนว่าถือไปแต่แรกกับพ่อแต่แรกแล้วเนาะ
โอ้ย
เพิ่นน่ะนั่งหันหลังให้กันอยู่กับไปจักแล้วบ่
มันเป็นบ้าอันโคตรบ้าไอ้ว่าซึ่งนี่
บ่แม่นเอื้อหล่าเนาะ เอื้อหล่าว่าเอากระเป๋าไว้ให้แม่เพิ่นเด้อยังฮู้เฉยว่าเป็นไผมาบัดนั่ง
พ่อกันแล้วกับแม่
เฮาอุตส่าห์ว่าบ่บอกว่าเป็นไผ
บ่เฮาแบ่งท่าทางคือคนมาจากเมืองนอกเราลุงเชียงนะ
เออ
เฮาก็เลยว่า
ย่างเข้าไปเลย
แม่นบ่ว่าบ่บ่ได้ย่างแล้วก็มาพี่แล้วเอิ้นเฮาได้
เราน่ะฮู้เจ้า แต่ว่าเจ้าน่ะบ่ฮู้เราเอออ้อมทั้งแม่เราเอิ้นเจ้าก่อนนะ
เออคือแม่น
อันนี้ต่างคนต่างบ่ฮู้
เฮาก็พยายามแนมอยู่
ไม่ว่าเขาเมื่อกรุงเทพ
แม่นบ่ผู้นี้บ่ถามลูกเฮาอยู่
นั่งคิวรถคันนี้อยู่หมอชิดนั่งคนตั้งอันเดียวกันพินหลังกันแล้วก็ฮัลโหลมึงจะใส่หำตัวก็
เสียง <laughs> เสียงก็จะใกล้ๆเหรอ
หันหลังให้กัน
หันหลังกันโทร
คนบ่ฮู้เนาะโยคือว่าแหละ
แม่นละ
อันนี้บัดทั้งแม่เพิ่นบ่ฮู้เวลาอยู่
แม่ทั้งแม่เพิ่นน่ะฮู้เอื้อละแต่ว่าเอื้อละน่ะบ่ฮู้ว่าคนที่ช่วยเหลือ
แต่สิบอกเวลามาฮอด
จริงๆแล้วก็มาฮอดโดนเลยแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นไผแล้วมาประจอดอยู่ศาลาพี่
แต่ตัวเฮานี่เฮาน่ะฮู้มาก่อนว่าแม่เรานี่เคยเอาไฟเข้าให้เจ้าแล้วก็เคยซอยแผ่นไม้สิดอกสะได้หยังให้เจ้าทั้งว่าเสียง แต่ว่าเฮานั่นมื้อที่เราโทรลืมกระเป๋าน่ะเฮาบัดเฮาบ่คิดบ่พ้อ
แม่น
ว่าแม่เพิ่นนี่เคยซอยเจ้าแต่เฮามีแต่คิดว่าไผสิไปเอากระเป๋าแม่เพิ่นให้
ที่สุด
จักไว้บ่ไหวแล้วบ่มีไผแซงได้
พอดีแม่เพิ่นมาแต่ต่างประเทศแต่มากราบเพิ่นพระธาตุอิงหังแต่ลืมกระเป๋า ลืมกระเป๋าแหละเพิ่นไปฮอดธาตุโพนแล้วบัดเพิ่นโทรหาลูกลูกอยู่บ้านบัดนี้ให้ลูกมาเอายันว่ามันเฮียมันหึง
แต่มันไกล
ยันมันไกลเพื่อมายันเฮีย
ทำงานแบบเนี้ยโทรหาเฮาโลดหาถนัดใครขี่รถนี่
<laughs> เลยคิดเห็นไอ้ล่ะคนเดียว คิดเห็นไอ้ล่ะนี่แหละใกล้ที่สุดว่ะ
อยู่ใกล้ก็ไปได้นะ
เยี่ยมเต็มที่เลยว่า
โอ้
วานนี่เจ้าไปใช้วานนี่ รถตัวใหญ่บีบแกใช่เจ้านะ ตอนแรง ประมาณ 3 หา 4 โมงนี่แหละ แต่ประเด็นไปพูดทั้งนัก 13 โห
แบงค์รถเขาเลิกเขาเอารถเขาจะไป
มีนัดบ่
บ่
มีนัดกับว่าบ่
หืม
จะเห็นอยู่บ่เฮา
บ่
เอาสวนมาอัน
เห็นแล้วเอา
บ่เห็น บ่เห็น บ่ได้สำคัญบ่เห็น
เมื่อ ตั้งหน้าตั้งตาไปเพิ่นบ่นัดพุ่น
ก็เจ้าบีบแกใช่เกิดมันบ่ต้องรถ
เออ
ไผกับตัว
เจ้าน่ะรถใหญ่บีบกับเมื่อวานนี่
เขาคิดว่าเขาขี่รถตันหน้า
อ๋อ อันรถใหญ่บีบไล่เจ้านั่นแม่นบ่
อยู่หม่องเลยบรรทัดหน่อยหนึงอะเด้
เออ รถใหญ่ๆ
กันมีรถใหญ่ขี่รถตันบีบนะเฮานี่ว่าเฮาไปตันหน้าเขาแล้ว
เจ้าก็ง่วงขึ้นหลังหาเขาอยู่
เออ
แนมหาอยู่แต่ว่า
นั่นแหละ ตอนนั้นน่ะ ตอนรถ
บ่แม่นขี่รถขวางหน้าเขาบ่วะ
พอดีเมื่อวานนี่เฮาพาทั้งพี่น้องมาไอ้ประธานในห้างแล้วเฮาก็ไปสวนน้ำ แต่บ่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมทั้งตัวพ่อเพิ่น
เฮาไปทำงานให้อ้ายเฮา อ้ายเฮาแบบว่าเฮาอยากให้มันเฮ็ดเวียกนะ แล้วก็เฮ็ดก่อสร้างในนี่หั้นแหละ แต่อยากให้เป็นงานประจำ
คือสิแม่นนั่นในสร้างเพิ่นมา
แม่นบ่
มาเพิ่มอีกสองคน
มาอยู่ต้องสอนกันหาเนาะ
คนที่กลับไปนั่นยังบ่ได้มาเลยเนาะ
โทรบ่ได้ดอกบ้านอันนั้น มันเป็นบ้านนอก
บ่มีสัญญาณ
ป้า
แม่นว่าก็สิโทรหา อันนี้ก็จะสิเข้าออกมาพู้น ไปไกล
แสดงว่าคนละบ้านกับอันว่าบ่าวบุญสารวัตร บ่าวบุญสารวัตรบ่ได้อัน
บ่ได้นอกปานนั้น
บ่ได้นอกปานนั้น
อันนี้มันรุ่นชนบทแล้ว
ว่าถ้ากินจนเอือก โอ้ ไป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  บ่ไหวแล้วว่ารุ่นขนาดนี้เลย ไป ผู้ ปอโท
มาแต่กรุงเทพบ่
มาแต่กรุงเทพบ่ กระเป๋าบักจอย เจ้าอย่าเด้อล่ะเอ้ย
ว้าว แม่นบ่
โอ้ เราสิโหลดลงจากรถล่ะ
นี่แหละ อัน FC ว่าสองคนที่กลับเมือน่ะก็บ่แม่น
ญาติเอ้ยล่ะ
เออ
บ่แม่น
ญาติเมียอะไรเห็น
สบาย ลูกเราบ่สบาย
ก็เห็นคอมเมนต์เขียนมาอยู่
โอ้ย คอมเมนต์กับคอมเมนต์ไหน เฮาหยอกซื่อได้ เฮาบ่ได้เอาอีหลี
ไอ้หิ้วซอยนะเว้ยนะ
บ่ได้นัก
แล้ว
เจ้าก็เห็นหน้าก็ได้
มาเพิ่มอีกสองคน
เฮาก็บ่ได้หิ้วซอยได้นัก เดี๋ยว
มาเด้อ มาเด้อ โดย สบายดี
เสียละลายเลย
แม่นบ่ คนงานนี่นุ่งกันเลยปะ
อ้าว เรายังบ่ได้แปลงร่างเนาะ
คือมาจากกรุงเทพฯ เลย
ป้า แล้วอะไรของดีผู้
ตายแล้ว
กบ กบนา ก้านเองบ่พ่อ ก้านเองบ่ ซื้อเอา
กบเลี้ยง
ตายมาแล้ว
โอ้
โอ้ แนว
มันฮ้อน
มี FC คอมเมนต์อยู่ มันเอาไปส่ง
แบบนี้ฮ้อนตายแล้ว
ตอนแรกทำไมไม่มีคนอื่นไปวะ
โอ้
เดี๋ยวเป็นหมู
ฮ้อนนี่
ไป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 
อันนี้เอาจุกแบบนี้
ทุ่งย่างมันหุ่มลายแล้วมันบ่มีอากาศ
อีหยังฝนมาบ่บัดนี้
เอ้า ฝนมาได้นี่
เอาดีอยู่ ชุมเจ้ามาฮอดก่อน
แม่นละ
นี่จะหยาดเดา
บ่มีความรู้สึกเลยบ่
โทรมาเนี่ยเด้อ ที่ไหนลังสิตกอะ
ນີ້ລະ ມີຄວາມຮູ້ສຶກລະ.
ໂທມາເດີເພິ່ນນະ.
ເຮົາມີຫົວໃຈ.
ມິດເພິ່ນບໍ່ເລົ່າ ບໍ່ເລົ່າເລື່ອງວ່າໃສບະ.
ເອົາໄປເອົາກັນຈ້ອງມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່.
ຊື້ກົບມາໃສ່ກະສອບ ແລ້ວປາໝົດອີກ.
ຕຽມແຫ້ງໄວ້.
ຍັງອີກຕົວໜຶ່ງ ສອງໂຕ ມັນເຫຍົານະ
ມັນຮ້ອນ.
ຄົນໃໝ່ນີ້
ເຮົາກໍໄໝ້ດີ.
ມື້ນັ້ນກໍມາແບບນີ້ແຫຼະ ກໍມາແລ້ວກໍລ້າງແຫ້ງບາດດຽວແລ້ວກໍຖ້ວມເລີຍນີ້.
ຊື້ໂຄມມາຫາກ້ານແຖວນີ້ເຈົ້າມີເຈົ້າ
ບໍ່ວ່າອີ່ຫຼີບໍ່ ທັງມີວ່າອີ່ຫຼີບໍ່ FC ວ່າສ້າງຢ້ານເຮົາບໍ່?
ເອົາກະແມ່ນ
FC ເອີຍ
ກະຫຼາຍຄອມເມັນຢູ່.
ເຮົາບໍ່ມີຄວາມໝັ້ນໃຈເດ້ຈັກໜ່ອຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າ
ທີ່ຊ່າງ ບໍ່ ເພິ່ນວ່າທີ່ຊ່າງກັບນີ້ ໄມ່ໃຊ່ກົວອັນສາວຫຼ້າເລີ ເພິ່ນເວົ້າຊີ້ຊື່.
ແຍ່ແຕ່ທາງເມຍຢູ່ບ້ານເຫັນ ກໍເລີຍໂທບອກໃຫ້ຜົວກັບ.
ເອົາແຍ່ແຕ່ຜູ້ດຽວ
ເອົາຄອມເມັນເພິ່ນຂຽນມາບອກຊີ້.
ລາວບໍ່ໄດ້ເມຍ ມີເມຍບໍ່ຊະ?
ບໍ່ ລຸ້ນນ້ອງ ລຸ້ນລູກ ຊ້ຳແຕ່ຊ້ຳນີ້ຮະ.
ບໍ່ ແລ້ວທີ່ວ່າເຈົ້າ
ມີ ເຂົາວ່າມີນີ້ນະ ຍັງປິດບັງຢູ່.
ບໍ່ມີ.
ມາມັກນ້ອງສາວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເດີ.
ບໍ່ມີເມຍນະ.
ເອົາມາແລ້ວບັດນີ້ ໂອ້ ດີແຕ່ວ່າທາງລາວມາຮອດກ່ອນເນາະ.
ມັກນ້ອງສາວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເດ້ ຄັນມີເມຍ.
ຕາຍໄປເລີຍ. ໂອ້ ພໍ່ຊ່າງມາກິນກົບບໍ່?
ມາແລ້ວມາກິນກົບບໍ່? ຄູ່ນີ້ແມ່ຂອງໃຜນະ?
ຮັບຊື້
ມາແຕ່ສາລະວັນຫຼືປາກເຊ?
ມາແຕ່ສາລະວັນ.
ອໍ ບ້ານອັນຊ່າງທີ່ວ່າເມືອສອງຄົນຫັ້ນບໍ່?
ບໍ່.
ຄົນລະບ້ານອີກ.
ຄົນລະບ້ານ.
ມາ ຂຶ້ນລົດຕັ້ງແຕ່ຈັກໂມງອະບ່າວ?
ຂຶ້ນລົດບໍ່?
ແມ່ນ.
ຂຶ້ນທີ່ນາໂປ່ງ 10 ໂມງ.
ຂຶ້ນນາໂປ່ງ 10 ໂມງ.
ແມ່ນ.
ມາຮອດພີ້ 3 ໂມງ.
ເອົາເງິນ ເອີຍ ນ້ຳກ້ອນຍັງມີບໍ່? ເອົາມາໃສ່ຂອງກິນບໍ່?
ເອົາຢູ່.
ເອົາເງິນມາ.
ຢ່າລົງໄປຊື້ກະທີ່ເນາະ.
ກໍບັດຊິເວົ້າ ບັດຊິ <laughs> ພໍ່ຊ່າງເນາະ.
ບໍ່.
ໂອ້ ແມ່ ແມ່ຕູ້ລາວເອົາຫຍັງມານະ?
ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ດອກວ່າສາຍສາກ ລາວກໍໂທຈິງ ເຮົາກໍໄປຊື້ໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວກໍ
ເອົາເງິນລາວ.
ເອົາ ບາງທີຕ້ອງມີໂອນໄປເດ້ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ ເຮົາມີໂອນໄປ ແຕ່ວ່າເອີ້ນໃຊ້ໄດ້ເລີຍ ບໍ່ມີບັນຫາ. ສຳລັບເຮົາ
ຍັງດີນະເນາະ.
ຍັງດີ
ໃຊ້ກະສອບເດ້.
ມີຄວາມດີຢູ່.
ມີຄວາມດີຢູ່. ໂດຍ.
ໂອ້ ແມ່ຕູ້ນັ້ນນະ ໝາກຖົ່ວໜໍ່ໄມ້
ຕົ້ມໄວ້ ຈ້ຳແຈ່ວເນາະ.
ໄວ້ແກງ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ຝົນຕົກແລ້ວ ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງນະ? ໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພ ແກງ.
ອ່ອນເດ້ໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ອ່ອນເດ້ໜໍ່ໄມ້ ໄມ້ໄດ້ໃຊ້ງານຢູ່ ມັນເຄີຍ.
ມີຖົງມາຕິດນຳອີກ ຢ້ານເມົາ.
ໃສ່ອັນ ໃສ່ນັ້ນໄວ້ ກອງໄວ້
ໃສ່
ຫຼືວ່າໃສ່ເຮັດແຫ້ງໄວ້ເນາະ.
ໃສ່ແລ້ວກໍລອກໜັງຕາກແຫ້ງ ອົບ
ໂດຍ
ຕາກແຫ້ງໄວ້ເລີຍ.
เพิ่นมาตู้คือหลาย
มาป่น
ตู้กินอยู่บ่กบ? กินอยู่ <laughs> มาป่น
สามโต ที่เหลือตายเบิด
พอเราแบ่งให้แม่ตู้มาป่นอีก
แม่น
เนาะ แบ่งปันกันมาป่นอีก
แต่ไม่รู้เพิ่นให้น้ำกินได้
หืม
กบเขียดนี่กินได้หั่น
บ่ บ่ได้กินกบบ่
บ่
เขียดก็บ่กิน
อันน้องตูนกับมันสาวไอ้นานะ บ่กิน
บ่
อ๋อ
เฮามักได้ เฮาน่ะของมักเฮาได้ป่นกับหน่อไม้ต้ม
นั่นแหละแม่ชื่อของมักมัก
เขียดกะปิ้งแฮมๆ ตำบักถั่ว
ต้มเปื่อยๆ กบกับแม่ก็แกงมาผักกิน
บ่ได้ อยากกินข้าวเลยตอนนี้
ใส่ผักอีตู่หลายๆ ใส่หมากบวบนะ
อ๋อ แค่ว่ายังอยากกินข้าวเลย โอ้ เฮ็ดกินหยังมานี่ ลาบเป็ด โอ้
ช่างกินมื้อนี้
เป็ดเอามาแต่ไสน่ะ ซื้อเอาบ่หรือ
เดี๋ยวเขามีซื้อ
โอ้ พ่อช่างก็สิคิดฮอดแล้วซั่นบัดเมือนี่ เนาะ มานี่ มาอยู่ดนเป็นครอบเป็นครัว ฮักแพงกันนี่ก็บัดเมือก็คะนิ่งอยู่ได้นี่ คิดได้นี่ บ่แม่นแต่เพิ่น บ่ว่าแต่เฮาแหละ เมื่อยแล้วเนาะ มาแต่สาละวันพู้น
โอ้ บ่แม่นใกล้
ค่ารถเท่าไหร่บ่าว จากเมืองคงมาฮอดพี้นี่
เมืองคง 150,000
150,000 จากบ้านเจ้ามาเมืองคงเด้
100,000
100,000 เพิ่นส่ง 150,000
บ้านหยัง หมู่บ้านเจ้า
บ้านสะเมีย
โอ้ บ่าวบุญสาละวันกับเมืองวาปีคือกันนะ เออ แม่นบ่
ฮู้จักบ่ บ่าวบุญสาละวัน ฮู้จักอยู่บ่
นั่นแหละ ฮะ บ้านเดียวกันบ่
บ้านเดียวกันบ่าวบุญบ่
ใกล้ๆ กันบ่
โอ้ แต่ฮู้จักบ่าวบุญ เออ แต่ว่าฮู้จักกับเราอยู่ ติดตามบ่ โอ้
ติดตามเพิ่นอยู่
FC บ่าวบุญเด้เนาะ
เนาะ
เป็น FC สาวบุญอยู่บ่ สาวบุญได้เห็นอยู่บ่
จักคนเด้อติ
ฝากจักคนเด้อ นะ ว่าหยอกทางช่างเพิ่นว่าใหม่ โดย
บ้านบ่าวบุญ
ใกล้กันแล้วอะ กับบ่าวบุญสาละวัน
สาละวัน ทีมงานมื้อนี้ขึ้นเซโปนมื้อนี้
แม่น
บอกแต่เช้าพุ้น
ขึ้นเซโปน แม่ตู้น้องตูนบ่ได้มาเลยบ่
ไม่มาเลยได้น้องตูนเลย
ตั้งแต่มื้อนั้นบ่ได้มาเลยบ่
บ่ได้มาเลย
มากางน้องกันเนาะตูนเนาะ
โอ้
จะเปียกนะ
เปียกพอแล้ว
เออ
จำนี่ มีเปียกได้เยอะ เย็นดี
ไม่ยันเปียกบ่
บ่ มันเย็นดี
พอดีเย็น
มาที่เช้านี้แม่ ไปนำแม่มื้อนี้
ไปว่าแนวใด
มีหานได้จะมออยู่
อันจังว่าทางน้องเพิ่นย้านจังว่า
จะมออยู่
แต่ว่าได้ปากได้เว้านำอยู่บ่ตั้งแต่มื้อนั้นมานี่
เว้านำอยู่
ย้านว่าย้านเรื่องไปหาเพิ่นหาหมอนี่เนาะ
ก็โพจะตื่นอยู่ ไปไหมล่ะ ไปนำแม่นึกมัน
ค่อยเว้าเอาแหละ เขาบอกแฮงเดี๋ยวสิไปเลย
แม่น
ย่านดีเลยแฮงแหละ แต่บ่เว้าถึงเลยเรื่องนี้นะ
เนี่ยว่าทางไปนี่ละ เดี๋ยวถึงเลย
เอาแฮงเข้าแฮงเข้าแล้วมีเอ้ยฝนนะ
แม่น เดี๋ยวบ่ตกแดดออก
โอ๊ย แต่อยู่นี่แหละ โอ๊ย ไปรอแล้ว เป็นจังได๋ อยู่ที่มันแม่
จะมาจังได๋มื้อเช้านี่ย่างมาบ่
โดย
ย่างมา
ย่างมาก็เลย มือเขา มือเขามือส่ง
มันเมื่อน่ะเขาเจ้ามาส่ง แต่ตอนขากลับมายังเช้ามาก่อนมาเองเนาะ
รถเพิ่นก็ปาไปพุ่นแล้วแม่นบ่
รถจักรเด้
รถจักรเพิ่นก็
ปาไปพุ่น
ปาไปพุ่นแล้ว แต่มื้อนั้นน่ะ ไปส่ง ปาจำนั้นไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยลูก
บ่ต้องเลย ไม่ต้องเลย
ต้องเลย
ไอ้ตู้นี่เคยให้เคยอันลูกหลานอยู่บ่ FC ว่า
แม่น
นี่เนาะ
ผู้ไทยนี่ติ
สาวผู้ไทย สาวผู้ไทยเลยมาไม่ต้องเฮินเพิ่นว่า
<laughs>
แม่นดีบ่แม่ตู้
ไม่เลี้ยงหมาไม่ดู
ให้คนก็บ่เป็นว่ะ
ให้คนก็ไม่เป็นว่ะ ได้มาก็ไม่ต้องเฮิน
สาวผู้ไทย หากินเป็นไม่ได้
เวลาลูกก็หากินโหน่ะ บ่ได้ได้กินหัวได้ เรากินโหผู้
เออ ว่าสิเยินซะ
ไม่ได้ ไม่จูคือลูกนาย แค่ไอ้เราเลี้ยงลูกมีจัก
เออ
แต่มาก็ยังไม่เอิ้นหายนะ ไม่เอิ้นมาก็ไม่มีเอิ้น
ดีแล้วจังได๋ได้บุญได้ศีลเนาะ
แม่น
บ่
ซั่น ไปตู้เข้าโฮมประตูไปยับเข้า
เออ แม่น ฝนตกน่ะ
อันนี้บ่ได้ช็อตบ่ เอาปลดได้บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เป็นหยังแล้ว
มันช็อตกัน
บ่เป็นหยังเนาะ ไปคนละสิ่ง
แม่น
โอ้ย ได้หลาย
โอ้ย สบายดีนะน้อง
แสบตาเลยมื้อนี้
แป๊ดเลยมื้อนี้ แต่ไกลเลยมื้อนี้
เอาคนมานำเนาะว่า
ได้บ่มาก็มาอยู่บน
บ่มา บ่มาก็สร้างว่าท่วมมื้อนี้เลยมื้อนั้นละวะ
จ้าง่าย
ท่วม
บ่พามีก็เอาละ คนมา
ตายหมด กบมันจะถุงยาง
กบจนตายแล้วนี่นะ
มาอากาศร้อน
แล้วมีแต่อย่าง
ฮ้อนมันตาย
อากาศร้อนแฮง
มีแต่อันนี้แหละ ตากแห้งไว้แล้วเนาะ
เอาพอมีกินบ่กบ กิน น้อยเนาะ ป้าสันบ่ต้องมีเอ้ยเนาะ
ไป
กลับแล้วบ่
ขอจบคลิปก่อน โดย เดี๋ยวสักหน่อยกันนะตู้เอ้ย
อีกจักหน่อยแล้ว 3 โมงพุ้นแหละ จะสิได้
โดย
กลับปะ
กลับมาเยี่ยมมายามใหม่ มื้อนี้ก็ไปจวดมาจวดมื้อนี้
แม่น
เนาะ โดย ป้าสบายตู้สบายดีเด้อ
โดย สบายดีเด้อ